โอ้ดีกว่าเมื่อวานเยอะค่ะ <laughs> ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นของวันนี้ก็เริ่มเขาเรียกว่าปรับตัวกับสนาม แล้วก็ลมได้ค่อนข้างดีกว่าเมื่อวานค่อนข้างมากค่ะ ก็ถือว่าตีตามเกมที่เรา วางแผนไว้ว่าจะเล่นกับคู่เดนมาร์กคู่นี้ยังไงค่ะ
ครับแล้วเป้าหมายในรายการนี้ตอนนี้มั่นใจขนาดไหนครับ
ก็เป้าหมายเลยก็คืออยากจะขึ้นโพเดียมให้ได้ค่ะ แต่ว่าทีนี้เราก็ไม่อยาก มองข้ามหรือว่ามองเลยไปถึงจุดนั้น แต่ว่าเราก็พยายามโฟกัสทีละรอบค่ะทีละวัน วางแผนการเล่นแล้วก็เล่นให้ได้ตามแผนที่เราวางไว้ค่ะ ถ้าตามฟอร์มแล้วคิดว่าน่าจะเจอกับเกาหลีมากกว่าค่ะ
เกาหลี
ก็คู่นี้เราก็เคยตีมาแล้ว แล้วก็แต่ว่าเราก็จะไปศึกษาเกมแล้วก็วางแผนการเล่นกับโค้ชอีกทีนึงค่ะ
ว่ามั่นใจไหมครับจะชนะเกาหลีใต้พรุ่งนี้
มั่นใจค่ะ เพราะว่าครั้งนี้ตีที่บ้าน
มาถึงรอบนี้แล้วค่ะ ใช่เรา
สู้
มั่นใจทุกรอบค่ะ
ค่ะก็พรุ่งนี้ก็เป็นรอบอะไรนะ semi เอ้ย
รอบ quarter final ค่ะ
quarter final นะคะ ก็ยังมีนักกีฬาไทยค่ะ หลายๆคนนะคะ ยังทำการแข่งขันอยู่ก็อยากให้ แฟนๆกีฬา badminton ทุกคนนะคะ มาเชียร์กันถึงที่ขอบสนามเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีนักกีฬาไทยแล้วนะคะ ก็ยังมีนักกีฬาดังระดับโลกค่ะ มาร่วมทำการแข่งขัน ยังไงก็อย่าลืมติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ